ท่านพระโยคาวจรทั้งหลาย บัดนี้ท่านทั้งหลายได้พากันสมาทานศีล สมาทานพระกรรมฐานแล้วต่อไป โปรดตั้งใจสดับ เรื่องราวของพรหมวิหารสี่ สำหรับพรหมวิหารสี่นี้ได้พูดมาแล้วว่าเป็นกรรมฐานที่มีความสำคัญที่สุด บุคคลใดมีกำลังใจพรหมวิหารสี่เป็นปกติ คนประเภทนั้นตายแล้วหาอบายภูมิเป็นที่ไปไม่ได้ จะต้องกลายเป็นคนโง่ในอบายภูมิคือไม่รู้จักตกนรก ไม่รู้จักเป็นเปรต ไม่รู้จักเป็นอสุรกายไม่รู้จักเป็นสัตว์เดรัจฉาน แต่ถ้าจะบังเอิญเกิดมาเป็นคน ก็เป็นคนที่มีรูปร่างลักษณะสวยสดงดงามเป็นกรณีพิเศษ แล้วก็จะอยู่ในเขตที่เพียบพร้อมด้วยความสุขสำราญ ถ้าเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาที่มีบุญวาสนาบารมีมาก มีรัศมีกายผ่องใสเป็นพิเศษ ถ้าอารมณ์มั่นคงจริงๆพรหมวิหารสี่นี่เป็นปัจจัยให้เกิดเป็นพรหม นี่ว่ากันถึงด้านโลกีวิสัย คือมีพรหมวิหารสี่แบบชาวโลก ทีนี้หากว่าจะใช้พรหมวิหารสี่นี่แบบชาวโลกุตระ โลกเหมือนกัน แปลว่าเหนือโลกขึ้นไป โลกุตระแปลว่าเหนือโลกก็ได้แก่พระนิพพาน เป็นจิตระดับของพระอริยเจ้า ดังนั้นการเจริญพรหมวิหารสี่จึงมีความสำคัญ พรหมวิหารสี่นี่เป็นอารมณ์คิดเป็นอารมณ์ใช้ปัญญามากกว่าการใช้อารมณ์ทรงตัว แต่ถ้าว่าขอบรรดาท่านพุทธบริษัทและพระโยคาวจรทั้งหลาย จงอย่าทิ้งอารมณ์สมาธิ ที่เคยบอกไว้แล้วว่าการเจริญพระกรรมฐานกองใดก็ดี ถ้าทิ้งอนาปานุสติกรรมฐานเสร็จแล้วกรรมฐานกองนั้นก็เลอะ หรือว่าเละ คือใช้ไม่ได้ เพราะว่าสภาวะจิตของเราชอบกระสับกระส่ายมีอารมณ์ฟุ้งซ่าน ฉะนั้นอนาปานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานแก้อารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต นอกจากจะใช้อนาปานุสติกรรมฐาน จะใช้อนุสติอื่นๆหรือว่ากสิณหรือว่าอสุภควบคุมก็ได้ตามใจชอบ แต่ว่าจุดใหญ่จริงๆต้องยึดอานาปานุสติกรรมฐานไว้เป็นอารมณ์ นี่เพื่อป้องกันจิตโยกโครง หมายความว่าจิตมีความสะทกสะท้านมาก จิตไม่ทรงตัว ถ้าจิตของเราไม่ทรงตัวมีการหวั่นไหวมาก การเจริญพระกรรมฐานก็ไร้ผล คำว่าไร้ผลก็หมายความว่าการเจริญพุทธานุสติกรรมฐานนี่ไม่มีผล เพราะว่าบางคราวจิตเราจะกระสับกระส่ายมากเกินไป บางคราวจิตก็จะทรงตัวดีพอสมควร ฉะนั้นเพื่อจิตทรงตัวดีการเจริญพระกรรมฐานทุกอย่าง อันดับแรกถ้าจิตชอบคิดเราก็ใช้อารมณ์คิดก่อน คิดอยู่ในขอบเขตของอารมณ์ของกรรมฐานที่เราต้องการ แต่ว่าคิดจะสั้นมากเกินไปก็ทิ้งอารมณ์คิดเสียกลับมาจับอานาปานุสติใหม่ พออารมณ์จิตสบายแล้วก็ใช้อารมณ์คิดต่อไป สลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้ไม่ช้ามรรคผลก็เกิดเพราะปัญญาเกิดขึ้นมาก วันนี้ก็อยากขอพูดถึง พรหมวิหารสี่ ต่อจากเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ดูเหมือนว่าจะพูดเรื่องการเมตตากรุณาคือความรักความสงสารตัวเอง ความจริงการรักการสงสารนี่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำ ว่าเราต้องรักเราต้องสงสารตัวเองให้มาก ถ้าเรารักเราสงสารตัวเองมากเพียงใด ความรักความสงสารในบุคคลอื่นก็มีมากเพียงนั้น ถ้าเราจะเมตตาก็ต้องเมตตาตัวเราเองก่อน ถ้าเราจะกรุณาก็ต้องกรุณาตัวเราเองก่อน ดูตัวอย่างองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนที่พระองค์จะช่วยคนอื่นให้รู้เรื่องของนรก สวรรค์พรหมและนิพพาน ท่านก็สามารถจะสอนคนพวกนั้นให้ปฏิบัติเข้าถึงได้สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงทำพระองค์เองให้เป็นพระอรหันต์ก่อน แล้วจึงช่วยคนอื่นให้มีความสุข ข้อนี้มีอุปมาชั้นใด ฉะนั้นเมตตานี่ก็เช่นเดียวกัน สมมติว่าในอันดับต้นในสมัยที่เป็นโลกีวิสัย การที่เราเมตตาชาวบ้านรักชาวบ้านสงเคราะห์ชาวบ้าน ยินดีกับความดีของชาวบ้านมีความวางเฉยเมื่อชาวบ้านเขาเพลี่ยงพล้ำเราไม่ซ้ำเติม นั่นหมายถึงว่าเรารักตัวของเราเอง ต้องการให้เราเองมีความสุขทั้งนี้เพราะอะไร เพราะเราไม่ประกาศตัวไม่ประกาศตนเป็นศัตรูกับใครเรารักเขาเขาก็รักตอบ เราสงสารเขาเขาก็สงสารตอบ เราไม่อิจฉาเขาเขาก็ไม่อิจฉาตอบ เขาเพลี่ยงพล้ำเราไม่ซ้ำเติมเขาก็ไม่เกลียด อย่างนี้ชื่อว่าเรารักเราสงสารตัวเองคือเรามีมิตรที่ดีอยู่เสมอ นี่ว่ากันทางด้านโลกีวิสัย สำหรับตอนนี้เป็นตอนของพระอนาคามี เราจะรักเราจะสงสารตนเราตรงไหนพระอนาคามีนี่มีความสำคัญอยู่สองระดับ นั่นก็คือกามฉันทะกับปฏิฆะ สำหรับท่านที่ทรงพรหมวิหารสี่เป็นปกติข้อที่เรียกว่าปฏิฆะไม่มีความสำคัญ เพราะว่าเราลบล้างมามากแล้วส่วนที่หนักก็คือกามฉันทะ คำว่ากามฉันทะก็หมายความว่าพอมีความพอใจในรูปสวย พอใจในเสียงเพราะ พอใจในกลิ่นหอม พอใจในรสอร่อย พอใจในการสัมผัสระหว่างเพศ เราพูดกันง่ายๆอันดับแรกก็มาพูดกันถึงว่าอยากมีสามีอยากมีภรรยา คิดว่ามันมีความสุข อันนี้เป็นอารมณ์คิด คิดว่าการแต่งงานมันมีความสุข เพราะฉะนั้นถ้าเรามีพรหมวิหารสี่เราก็มานั่งรักตัวเองสงสารตัวเองเสียก่อน ว่าการมีคู่ครองจริงๆคนที่เขามีกันอยู่แล้วเนี่ยเขามีความสุขหรือว่าเขามีความทุกข์ ไปนั่งพิจารณาหาความจริงให้พบสัญญาความจำของเรามี ปัญญาความรอบรู้ของเรามี เราจะยอมให้จิตโง่เกินกว่ากิเลส อย่าให้กิเลสเข้ามาจูงจิตเราเป็นสำคัญ ต้องหักห้ามกำลังใจอาศัยที่เจริญสมาธิจิต โดยใช้อานาปานุสติเป็นกรรมฐานเป็นตัวนำนั่นก็หมายความว่าต้องการให้มีกำลังใจเข้มแข็ง เรามานั่งดูคู่วิวาห์ที่เขาแต่งงานกัน วันที่จะแต่งงานรู้สึกว่าจะมีความชุ่มชื่นใจมากมีศักดิ์มีสี แต่ถ้าว่าก่อนจะแต่งพอเริ่มรักกันเข้ามาแค่นี้อารมณ์ก็เริ่มเป็นทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรอันดับแรกจิตเริ่มรัก ยังไม่ได้ตกลงในเรื่องรักแน่นอน อารมณ์มันก็เริ่มเป็นทุกข์แล้วว่าคิดว่าคนที่เราอยากจะรักเขาเนี่ยเขาจะรักเราหรือเปล่า ใจเริ่มไม่สบาย ถ้าเห็นคนที่เราคิดว่าจะรักและกำลังรักเขาอยู่แต่ยังไม่ตกลงกัน เดินไปกับใครไปไหนมาไหนกับใครดีไม่ดีเข้าไปกับพี่กับน้องของเขา เราก็คิดถือว่าบางทีเขาจะไปกับคนอื่นซะแล้ว ถ้ารักคนอื่นซะแล้วอารมณ์มันก็ไม่เป็นสุข พอตกลงรักกันขึ้นมาได้ ความระแวงระไวมันก็มากขึ้น เกรงไปว่าความรักของเราจะไม่แน่นอน นี่มันเริ่มทุกข์ใจไม่สบายนอนไม่หลับ พอเริ่มแต่งงานกันแล้วอยู่ด้วยกันภาระหนักมันก็เกิดขึ้น อีกการงานต่างๆที่เคยเกียจคร้านได้ไม่ทำอะไรได้ หนาวก็นอนร้อนก็นอนมีกินแค่นี้ก็พอไม่ต้องทำต่อไป แต่พอเริ่มทำงานเข้ามันต้องขยันมากขึ้น ทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า เรามันเป็นคนสองคน นอกจากคนสองคนแล้วยังญาติทางฝ่ายสามีญาติฝ่ายภรรยา เพื่อนฝ่ายสามีเพื่อนฝ่ายภรรยา เราก็จะต้องนั่งเอาใจฝ่ายหลายสิบคน เริ่มภาระแห่งความทุกข์เกิดขึ้น นี่ในทีนี้ในเมื่อเป็นคนสองคนก็ต้องมีงานหนักมากขึ้นเพราะการจับจ่ายใช้สอยมันก็มากขึ้น แต่ก็ยังต้องเป็นห่วงอารมณ์ซึ่งกันและกัน เกรงว่าจะเป็นที่ขัดเคืองซึ่งกันและกันต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้น นี่ความทุกข์มารัดตัวเข้ามามากทุกที ต่อมาพอมีบุตรมีธิดาเกิดขึ้นตอนนี้สิ ดีไม่ดีกำลังนอนหลับสบายๆในยามดึก พระเจ้าพระคุณร้องเข้ามาในเวลาดึกทั้งพ่อทั้งแม่ก็ต้องลุกขึ้นมาทั้งที่นอนยังไม่เต็มตื่น อาการทางร่างกายจะเปรี้ยเพลียเพียงใดก็ตามทีเพราะอาศัยความรักโลกสงสารโลกก็ต้องทำทุกอย่าง ถ้าลูกเกิดป่วยไข้ไม่สบายขึ้นมายามใดก็ดีก็ต้องรีบไปหาหมอ การไปหาหมอนั้นดีไม่ดีไปกันค่ำกลางคืนถูกเขาฆ่าตายเมื่อไรก็ได้ และกว่าจะเลี้ยงลูกโตขึ้นมาแต่ละคนต้องใช้กำลังกายกำลังใจกำลังทรัพย์เท่าไหร่ ถ้าลูกเป็นคนดีก็รู้สึกว่ายังเป็นที่พอใจ ถ้าลูกเป็นเด็กร้ายอกตัญญูไม่รู้คุณพ่อคุณแม่ อย่างเด็กสมัยนี้ ที่เขาพูดกันว่าบิดามารดาคือพ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจให้เขาเกิด เขาเกิดกันมาเองพ่อแม่อาศัยมีความปรารถนาในกามารมณ์มากกว่า แล้วเขายังเกิดมา แล้วก็ใจออกห่างไปเป็นคนทำลายชาติ หวังจะเปลี่ยนแปลงระบบความเป็นอยู่ของชาติให้เป็นทาสกันทั้งเมือง อันนี้เคยพบมาแล้วนี่พ่อแม่ถึงกับน้ำตาไหล เคยพบมาเป็นนักเรียนสตรีโรงเรียนที่มีชื่อแห่งหนึ่งในกรุงเทพ พ่อเป็นนายพลทหาร อาจารย์ตักเตือนเธอเท่าไรเธอไม่เชื่อฟัง เขาเรียกว่าเป็นหัวซ้ายหัวขวาแล้วก็ไม่ทราบ ต่อมาท่านอาจารย์ก็คิดว่าบิดามารดาคนจะส่องคนจะตักเตือนได้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อเป็นนายพล จึงได้เชิญบิดามารดาไปเพื่อพบให้พูดกับลูก แต่พอเรียกลูกสาวมาพบกับบิดามารดา ลูกสาวไม่ยักไหว้พ่อไหว้แม่ ไหว้แต่ท่านอาจารย์ใหญ่ แล้วกลับพูดกับท่านอาจารย์ใหญ่ว่าไปเอาไปเรียกเขามาทำไม หนูพูดกับเขาไม่รู้เรื่อง เขาก็หนูพูดกันไม่รู้เรื่อง หนูคิดว่าเขากับหนูขาดกันแล้วตั้งแต่วันเกิด นี่ความจริงแกยังเรียนหนังสืออยู่แกยังใช้เงินของพ่อของแม่เครื่องแต่งตัวเครื่องเรียนทุกอย่าง อาหารการบริโภคยังกินของพ่อของแม่อยู่แกพูดอย่างนั้น ท่านผู้เป็นบิดาที่เป็นนายพลกับมารดาถึงก้มหน้าน้ำตาไหล นี่ถ้าหากว่าเราบังเอิญมีลูกเป็นอย่างนี้เข้ามันจะมีสุขหรือมีทุกข์ นี่ก็หวนกลับไปอีกทีความรักระหว่างคนที่จะแต่งงานกัน มักจะเพ่งกันอยู่เฉพาะในวัย ที่มีความผ่องใสแข็งแรงกระปรี้กระเปร่า แต่ว่าสภาพของคู่แต่งงานทั้งคู่จะทรงสภาพอยู่อย่างนั้นเป็นปกติหรือว่าเสื่อมลงไป สิ่งที่เรามองเห็นได้ง่ายคนที่เขาแต่งงานมาก่อน อย่างบิดามารดาปู่ย่าตายายเรานะท่านก็เป็นหนุ่มเป็นสาวกันมาก่อน ในเวลาที่เราจะเริ่มมีสภาวะพอจะแต่งงานกับเขาได้นี่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นหนุ่มสาวแล้วหรือยัง หรือว่าแก่ไปเสียแล้ว บางรายเราก็เห็นง่อม ต้องเอาวิสัยของพระเรวัตมาใช้ นี่พระเรวัตที่บรรดาญาติฝ่ายหญิง ซึ่งมีอายุ120 ปีหนังตกกระหลังงอผมงอกตาฝ้าหูฟาง เมื่อรดน้ำสัง บรรดาญาติทั้งหลายก็บอกว่าขอเธอทั้งหลาย จงครองคู่อยู่กันไป จนกระทั่งแก่เฒ่าถือไม้เท้ายอดทองเหมือนกับคุณยายของฝ่ายเจ้าสาว พระเรวัตมองไปดูแล้วก็ใจหาย ถามว่าต่อไปเจ้าสาวของผมจะมีสภาพอย่างนี้ไหม คนทั้งหลายก็บอกว่าถ้ามีอายุยืนอย่างนี้ก็มีสภาพอย่างนี้เหมือนกัน พระเรวัตก็เลยตัดสินใจ ว่าเจ้าสาวของเราเวลานี้กระปรี้กระเปร่า ผิวพรรณผ่องใส แต่ต่อไปข้างหน้าต้องแก่อย่างนี้ก็ไม่เอาแล้วขอบอกสลาเลยหนีบวช บวชแล้วก็เป็นพระอรหันต์ นี่เราควรจะมีความเมตตาคือความรักกรุณาความสงสารตัวเอง ว่าเราจะแบกกายแบกใจของเราไปรับความทุกข์เรื่องในการแต่งงานเพื่อประโยชน์อะไร เพราะการแต่งงานการมีสามีการมีภรรยามีบุตรธิดามันเป็นปัจจัยของความทุกข์ เราจะแบกความทุกข์หาที่สุดไม่ได้จนกว่าจะตาย แล้วก็ว่านั่งนึกดูว่าสภาวะของร่างกายของเราก็ดีของเจ้าสาวเจ้าบ่าวก็ดี ร่างกายของแต่ละคนนี้หรือแม้ว่าคนอื่นก็เหมือนกัน มันเป็นทรัพย์สินสมบัติของเราจริงๆหรือว่าเป็นสมบัติของใคร ที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาท่านบอกว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ร่างกายมันเป็นแต่เพียงธาตุสี่เข้ามาประชุมกัน มีอาการ32มีวิญญาณธาตุมีอากาศธาตุผสมมีจิตเข้ามาอาศัยจิตก็คือเรา ทีนี้ร่างกายทั้งหลายเหล่านี้เราบังคับมันได้ไหม เราปรนเปรอมันทุกอย่าง ไม่ต้องการให้มันแก่แล้วมันแก่ไหม เราไม่อยากให้มันป่วยมันจะป่วยไหมล่ะ เราไม่อยากให้มันตายห้ามมันได้ไหมในเรื่องความตาย ในความจริงเนื้อแท้จริงๆเราก็ห้ามไม่ได้ ร่างกายเราก็ดีร่างกายของเจ้าสาวเจ้าบ่าวก็ดีที่เรารัก คิดกันดูให้ดีว่าร่างกายของใครเป็นร่างกายที่สะอาด มีไหม คนที่เกิดมาแล้วตั้งแต่วันเกิดจนกระทั่งวันตาย ไม่ต้องอาบน้ำชำระร่างกายเหมือนเทวดาเหมือนพรหมนะมีไหม เทวดากับพรหมนี่เขาเกิดขึ้นไปแล้วนับแต่วันเกิดจนกระทั่งวันจุติ เขาไม่มีเหงื่อไม่มีใครไม่มีเสียงสกปรกในร่างกายร่างกายหอมตลอดเวลา แล้วก็ร่างกายของมนุษย์เรานี่มีสภาพอย่างนั้นไหม นั่งทำใจนึกให้ดี ว่าร่างกายที่เราอาศัยอยู่นี้มันแสนจะสกปรก มีทั้งอุจจาระมีทั้งปัสสาวะมีทั้งน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนอง มันขังอยู่ในร่างกายเรามองไม่เห็น แต่พอมันหลั่งไหลมันจะร่างกายนิดเดียวเราก็มีความรังเกียจ คิดว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้สกปรก แต่ว่าบางทีเรามันเป็นคนลืมง่าย ถ้าสิ่งสกปรกผ่านไปชำระร่างกายแล้วเราก็นึกว่ามันสะอาด ข้อนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกนาถทรงสอนว่าจงอย่าลืมเพราะมันเป็นความจริง ไม่ว่าร่างกายของชายหรือหญิง มันเต็มไปด้วยความสกปรก สกปรกแล้วก็เสื่อมลงทุกวัน มีอาการเต็มไปด้วยความทุกข์ในการบริหารร่างกาย มีความเหน็ดเหนื่อยเพราะต้องเลี้ยงร่างกายด้วยทรัพย์สิน จะกินก็ไม่สะดวกจะนอนก็ไม่สะดวก การแสวงหาทรัพย์ไม่ใช่ของง่าย กว่าจะได้มาต้องพบกับอุปสรรคทุกประการ เราทำงานกับผู้บังคับบัญชาผู้บังคับบัญชาไม่ดีเราก็กลุ้ม และบางทีผู้บังคับบัญชาดีเพื่อนร่วมงานด้วยกันไม่ดีเราก็กลุ้ม เวลาป่วยไข้ไม่สบายจะพักจะผ่อนมั่ง ถ้าวันลาหรือเป็นลาผู้บังคับบัญชาเขาไม่ยอมให้ลาเราก็ลำบากกายลำบากใจ เป็นอันว่าเราเกิดมาเป็นคนนี่มันเป็นทุกข์ ถ้ายิ่งเราจะแสวงหาความสุขจากการแต่งงาน แทนที่มันจะคลายความทุกข์มันก็จะเพิ่มความทุกข์มากขึ้น ก็เป็นอันว่าเราไม่พบกับความสุขเราพบกับความทุกข์ แล้วก็มานั่งคิดในใจว่าเราเป็นคนมีเมตตาความรัก เราเป็นคนมีความกรุณาความสงสาร เราควรจะสงสารตัวเราไหม ว่าถ้าเราคิดว่าเราจะรักใครสักคนหนึ่ง หวังผลในการแต่งงาน ถ้าแต่งงานแล้วมันเป็นความทุกข์นี่เราควรจะแต่งหรือว่าควรจะไม่แต่ง ถ้าว่าเราคิดว่ามันเป็นความสุขเราควรแต่ง ถ้าคิดมันเป็นความทุกข์เราก็ต้องสารตัวเราเอง ว่าแค่ตัวเราเองแค่นี้เรายังแบกเกือบจะไม่ไหว จะไม่สามารถทรงกำลังกายให้มันเป็นสุขทนได้ถ้าเราไปแบกอีกคนหนึ่งเข้ามาแล้วมันต่อมาอีกหลายคนคือลูกสาวลูกชาย ความทุกข์ใหญ่มันก็เกิด แล้วก็หันมากลับมีเมตตาความรักสงสารตัวเอง กรุณาความสงสารตัวเองว่าโอ๋หนอ เราอย่าโง่ไปทำไม ร่างกายของเราก็สกปรก ถ้าเราต้องการมีคู่ครองร่างกายคู่ครองก็สกปรก เราคนเดียวแบกหนึ่งทุกข์ทุกเท่านี้คือขันธ์ห้า ไม่มีคู่ครองแค่อีกคนหนึ่งก็แบกมาอีกห้าขันธ์กลายเป็น10ถ้ามีลูกมีหลานมีเหลนออกมาไปกันใหญ่ องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงตรัสว่าภาราหเวปัญจขันธา ขันธ์ทั้งหลายห้าเป็นภาระอันหนัก คือเราคนเดียวมีห้าขันธ์หนักแค่นี้ ถ้าเพิ่มอีกคนเป็นขันธ์ที่10เพิ่มอีกคนเป็นขันธ์ที่15เพิ่มอีกคนเป็นขันธ์ที่20มันจะหนักปานไหน ตอนนี้เราก็เริ่มรักเรื่องสงสารตัวขอตัดกำลังใจ ว่าไม่คิดจะพึงหาคู่ครอง เห็นโทษจากความรักในความปรารถนาที่มีคู่ครอง เพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ มันหาความสุขไม่ได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคู่ครองเราก็ดีเราก็ดีย่อมทรุดโทรมลงไปทุกวัน ไม่ช้าก็จากกันด้วยความตาย ถ้าเรายังมีความหลงไหลใฝ่ฝันด้วยอำนาจตัณหาแบบนี้อีกเราก็ต้องเกิดอีกมันจะหาความสุขอะไรไม่ได้ ควรจะตัดสินใจแล้วก็จำพระบาลีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาไว้ว่า ปิยโตชายเตโสโก ปิยโตชายเตพยัง ความเศร้าโศกเสียใจเกิดจากความรัก ภัยอันตรายเกิดจากความรัก และสิ่งที่เรารักมันจะอยู่กับเราตลอดกาลตลอดหมายสมัยหรือไม่ สมบัติของโลกมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้น มีความเสื่อมไปในท่ามกลางและก็สลายทั้งหมด องค์สมเด็จพระบรมสุคตเห็นโทษอย่างนี้สมเด็จพระมหามุนี จึงได้หนีพระนางพิมพากับพระราหุลออกสู่มหาภิเนษกรม บำเพ็ญตนเป็นพระอรหันต์หมดความทุกข์ มีแต่อารมณ์ความสุขชั้นใด เราก็ขอตัดกำลังใจคือจะรักเราและสงสารตัวเราเข้าไว้ ว่ากรรมใดที่เนื่องจากกามารมณ์เป็นปัจจัยของความทุกข์ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเราไม่ต้องการ เราจะแสวงหาความสุขคืออยู่แต่ผู้เดียว ตามที่พระองค์ทรงตรัสว่าเอกายโนยังภิกขเวมัคคามโคสัตตานังวิสุทธิยาเป็นต้น ว่าทางของบุคคลผู้เดียวเป็นทางเอกเป็นทางนำมาถึงความสุข เราก็พยายามจับเอากายคตานุสติกรรมฐาน กับอสุภกรรมฐานพร้อมกับสักกายทิฏฐิ มาบอกกันเข้าว่าร่างกายนี้เป็นแต่เพียงชาติธาตุสี่มีสภาพสกปรกมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เป็นเรือนร่างที่อาศัยชั่วคราวทำไมเราจะไปรักร่างกายเขาเพื่อประโยชน์อะไร เพราะมันเป็นปัจจัยของความทุกข์หาความสุขไม่ได้ ถ้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัทนั้นหลายมีความรักตัว สงสารตัวคิดอย่างนี้เป็นปกติ ไม่ช้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็จะชนะอำนาจกามกิเลสเสียได้ จัดว่าเป็นครึ่งหนึ่งของพระอนาคามียังไม่หมด แต่เวลานี้มันหมดต่อจากนี้ไปขอบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต จงพยายามตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น อยู่ในอิริยาบถที่เห็นว่าสมควรใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะถึงเวลาที่ท่านเห็นสมควรว่าควรจะเลิกสวัสดี